ลงแข่งครั้งแรกครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ครับ
ก็เทรดมาตลอดที่มีการแข่งขันครับ
โอ้ยผมเทรดตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
เคยแข่งมาแล้วหลายซีซั่นครับ เคยชนะด้วย นี่ที่หนึ่งครับ เคยได้ที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกับเดียอีกครั้งนะคะ ในเวทีการแข่งขัน Miracle Trader ซีซั่น5 นะคะ From Zero to Hero และครั้งนี้นะคะ มาดูกันว่าใครจะเป็นฮีโร่คนต่อไปที่จะชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 200,000 บาทกันเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำความรู้จักนะคะ กับนักแข่งบางคนนะคะ ลองดูว่าเขาทำอาชีพอะไรและเขามีกลยุทธ์ในการเทรดครั้งนี้ยังไงกันบ้าง ไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแอมแปร์นะคะ เป็นอาชีพนางแบบค่ะ แล้วก็มี stream นิดหน่อยค่ะ ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราต้องแบบแบ่งสัดส่วนเวลาของแบบเวลาทำงานกับเวลาเทรดอะค่ะ ส่วนมากคือจะเทรดช่วงแบบกลางคืนอะไรเงี้ยส่วนช่วงกลางวันก็จะแบบทำงานอะไรปกติรับงานปกติค่ะ
ชื่อนนท์นะครับผมเป็นนักบัญชีครับ
แล้วคาดหวังไหมคะว่าครั้งนี้เราจะชนะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับผมมาแข่งเราก็ต้องคาดหวังที่หนึ่งไว้อยู่แล้วครับ ก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะโอ้แต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยแต่ละคนนี่เก่งกันมากๆเลยครับ เห็นยอดกำไรแต่ละคนแล้วเนี่ยน่าตกใจมากเลยน่ากลัวมาก
ชื่อหวายนะคะทำอาชีพค้าขายครับเป็นขายของออนไลน์อยู่ครับ
ตอนนี้รู้สึก
แดงเถือกเลยครับ
แล้วคาดหวังไหมคะว่าจะกลับมาได้
คาดหวังให้มันลงอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้ว้าวุ่นอยู่ครับ เพราะว่ารอ buy อยู่ครับ แต่กราฟมันไม่รอเลย มันไม่ย่อสักนิดนึงเลย มันขึ้นอย่างเดียวนะครับพอจะ sell ก็ไม่กล้า sell จะ buy ก็ ไม่มาสักที ตอนนี้ก็เลยเท่าเดิมครับ
ชื่อวินครับ เป็นช่างภาพอาชีพครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะในซีซั่นนี้
ถ้าไม่ติด top 10 อย่างน้อย lucky draw ก็ยังดีครับ
อยากได้เท่าไหร่ดี 300 ไปเลยนะ
300เลยนะ
ก็คือกู้พอร์ต 100%ไปเลย
ใช่อ๋อส่วนใหญ่อะครับผมทำงานกลางคืนครับ ฉะนั้นผมมีเวลาเทรดทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นมามีเวลาแบบเหลือเหลือมากๆ ไม่รู้จะทำอะไรนั่งเทรดหาที่เข้าตลอดเวลาหาจุดเข้าตลอด
ครับ ชื่อแพรนะครับ เป็น scuba dive master ครับ
ว้าวเรามีนักดำน้ำนะคะ รอบนี้ แล้วคาดหวังไหมคะว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงจะ
ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะครับ แค่ที่หนึ่งก็พอแล้ว
แค่ที่หนึ่งก็พอแล้วไม่ได้คาดหวังเยอะเลย
เคยทำได้จบอันดับที่ 2 มาครับ แล้วก็เคยขึ้นอันดับหนึ่งมาแต่ไม่ได้จบอันดับหนึ่งในตอนท้ายซีซั่นครับผม เป็นบัลลังก์ที่ไม่เคยนั่ง
ชื่อพิมพ์ค่ะ ปกติก็เป็นโค้ชนะคะ พาเทรด แนะนำเทรดค่ะ เป็นอาชีพนักลงทุนค่ะ
เพราะว่าจริงๆ แล้วเราอยากพัฒนาตัวเองเนาะ เรารู้สึกว่าที่นี่มี commu แล้วก็มี coaching มีการ coaching มีสอนในเรื่องของ technical แล้วก็ mindset ค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าที่นี่มีสิ่งที่เราขาด
ชื่อพี่ไก่จ๋านะครับผม
ทำอาชีพอะไรคะ
อาชีพเป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์ครับ หัวหน้าบ้านของเรานะครับ พี่บอลบอกว่าเราต้องลองวิชาของเรา ความกล้าแกร่งของเราว่าฝีมือการเทรดของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมงั้นลงมันหมดเลย
ก็ปกติก็เป็นคนที่แบบว่าใช้ดวงในการเทรดความแบบความน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้แบบ basic พื้นฐานเลยครับผมแนวรับแนวต้านแล้วก็ supply demand zone
เทรดตามแนวรับแนวต้านนะครับ trend line หลักครับ
ก็ price action ครับ แล้วก็ supply demand zone ครับผม
จริงๆกลยุทธ์ปกติพิมก็จะใช้ trend line นะคะ เป็นสิ่งที่ basic ที่สุด แล้วก็เป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนต้องรู้ เรารู้ basic แล้วเราจัดการอารมณ์ในการเทรดรอให้เป็นเย็นให้ได้ก็พอแล้วค่ะ
ก็ใช้เหมือนเดิมครับ แนวรับแนวต้าน trend line demand supply แค่นี้พอจบ
ใช้กลยุทธ์ที่ไม่ตายตัวครับ ตลาดเปลี่ยนไปทุกวัน เราไม่สามารถจะยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆได้ตลอดเวลา
1 สัปดาห์แล้วนะคะกับการแข่งขันนะคะ ทุกคนนี่ต่อสู้กันแบบดุเดือดมากๆเลย เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า 200,000 บาทอันนี้นะคะ leaderboard เนี่ยลุกเป็นไฟค่ะ สลับปรับเปลี่ยนหน้าตากันแบบแหกโค้งกันมา หรือแบบอยู่ๆก็พุ่งแซงขึ้นมากันแบบว่าโอ้โหน่าติดตามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งนั้น การแข่งขันของเรา leaderboard ของเรานั้นจะเข้มข้นขนาดไหนรอติดตามได้เลยค่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งไม่มีปัญหาครับ รับรองติดอันดับแน่นอนทวงบัลลังก์คืนแน่นอนครับ
ก็เทรดได้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังบวกกำไรอยู่ค่ะ ก็ประมาณ 10 กว่าๆค่ะ แต่คิดว่าอนาคตน่าจะเป็นแบบ1ใน 10อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะอยู่ลำดับประมาณ 10 กว่าๆครับ แต่ว่าตอนจบน่าจะอยู่ที่ 1
ก็ลุ้นๆเสียวๆอยู่นะครับ ก็ไม่ได้อยู่อันดับสูงมาก เราก็คิดว่าก็ไม่น่าจะแพ้ครับ
ตอนแรกขึ้นอยู่อันดับประมาณอันดับที่ 4 อันดับที่ 5 ครับ แต่ตอนนี้ไม่เห็นชื่อผมนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้เช็คอะค่ะ อยู่ประมาณ1ใน 10นะคะ แต่ว่าก็พยายามแล้วก็เชื่อว่าจะต้องติด1ใน 10 แน่นอนค่ะ
ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นชื่อผมที่อยู่ใน top 20 นะครับ แต่บอกได้เลยครับว่าไม่นานครับ พวกหัวตารางทั้งหลายอะระวังตัวไว้นะครับ เดี๋ยวจะโดนปาดหน้าเค้กโอเคไหม
การแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เรามีกิจกรรมลุ้นรับรางวัล Lucky Draw นะคะ ซึ่งจะจับทั้งหมดเนี่ย10 รางวัล ใครที่เทรดไม่เก่งนะคะ ใครที่แบบว่าไม่มีทักษะในการเทรดนะคะ ถ้าคุณดวงดี คุณก็มีโอกาสได้เงินรางวัล Lucky Draw ตรงนี้นะคะ เอาไปเติมพอร์ตได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นวงล้อกันค่ะว่า 10 รางวัลนี้จะเป็นใครค่ะ
และรายชื่อที่ได้50 ดอลลาร์ได้แก่นัทวิทย์
ก็วันนี้นะคะได้ Lucky Draw ของการเทรด Miracle Season 5 ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเทรดมาประมาณ 5 ซีซั่นแล้ว แล้วก็ได้รางวัลครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาเทรดกันเยอะๆ แล้วก็การเทรดของเราเนี่ยก็เป็นการเทรดแบบ commu นะคะจะสนุกๆทุกวันศุกร์นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเทรดได้ทั้งกำไรแล้วก็ได้ Lucky Draw ด้วยนะคะ
วันนี้ได้รับรางวัล Lucky Draw 50 เหรียญครับ ได้มาทั้งหมด 2 ซีซั่นแล้ว รู้สึกดีใจมากเลยครับ แล้วก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆ ให้มาเทรด Miracle Trader ด้วยกัน ก็เหมือนกับเป็นสนามฝึกกับตัวเอง แล้วก็แข่งขันกับเพื่อนๆ
ได้ที่1ค่ะก็รู้สึกดีใจคือเอาจริงๆหนูแผนของหนูมีอยู่ในตัวเองคือการมีวินัยเนาะเป็นคนที่แบบใจเย็นรอเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบว่าอาจจะแบบเปิดดอทไม่เยอะมากแต่ว่าแบบค่อนข้างที่จะมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกแล้วว่าครั้งนี้แอมจะมาเอาตำแหน่งก็ไม่ได้พูดเล่นนะคะพูดจริงนะคะคนที่แบบเคยแบบชนะแล้วไม่มีพื้นฐานมาก่อนอ่ะเขาก็เคยชนะนะเพราะฉะนั้นการเทรดอะ Forex มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าน่ากลัวนะคะใครไม่มีพื้นฐานอะไรก็มาปรับเปลี่ยนกันได้ค่ะ
ได้ที่2ค่ะ พอดีว่ามาเข้าร่วมโครงการ The Idol แล้วก็เลยลงสมัครแข่งครั้งแรกเลยค่ะ เป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องมีไม้เยอะค่ะ ก็รอจุดเข้าที่ดี position ที่ดีมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถถือไม้จนรอ TP ได้อดทนรอเก่งอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะว่าจริงๆมันก็คือพื้นฐานของนักเทรดเดอร์ที่ดีอยู่แล้วคือการรอค่ะ ใครที่สนใจอยู่แล้วก็เทรดอยู่เนี่ยก็อยากให้ลองลงแข่งดูนะคะ มันสนุกมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมมาชิงที่1ด้วยกันนะคะ ซีซั่นหน้าเจอกันค่ะ
กวาดเกือบหมดครับรอบนี้คือมีทั้ง Big Win Big Loss แล้วก็ไม้ buy สวยอันดับ3 3รางวัลนี้ได้ประมาณ 350 ดอลลาร์ครับประมาณหมื่นกว่าบาทได้มากกว่าคนที่อยู่ได้อันดับ2ครับไม้ Big Win Big Loss นะครับก็คือเราออกหลอตที่ใหญ่ที่สุดที่มันออกได้นะของพอร์ตแต่ก็เราไม่ได้เป็นการปิดกำไร แต่เราเป็นการเปิด hedging ส่วนอีกทางหนึ่งมันก็เลยสามารถ run กำไรของไม้นั้นไปได้ ก็เลยได้ดัน run ระยะไกลเราเป็นการ hedging กันระหว่างพอราคามันได้กำไรแล้วเราไม่ได้ปิดกำไรแค่นั้น เราอยาก sell สมมติเรา buy มา15หลอตเราอยากปิดกำไรแค่นั้นใช่ไหมเราไม่เราเปิด sell สวนเลย15หลอตไม้นั้นก็ถือ run ไปด้วย มันก็เลยจะกลายเป็นไม้ที่ใหญ่ได้ตำแหน่งนี้โคตรผมยากครับ
รางวัลซีซั่นนี้แหละครับต้องบอกว่าไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรครับผมเพราะว่าให้เด็กรุ่นใหม่ได้เกิดบ้างเพราะเราไม่อยากคุมกำเนิดเขาไงให้เขาได้เกิดบ้างนะครับผมส่วนตัวเองก็ในฐานะที่ไม่ได้รางวัล ก็แตกไปให้มันจบๆเนาะให้น้องๆเขาได้กินขนมกินชาบงชาบูกันใครได้รางวัลปล่อยเขาไปนะครับแต่ซีซั่นหน้าเจอผมแน่นอน
การแข่ง Miracle Trader สำหรับผมมันเหมือน สนามจริงที่เราได้ลงมาเรียนรู้ได้มาทดสอบ กลยุทธ์ของตัวเอง สนุกมากมันมากลุ้นมาก แล้วก็บางครั้งก็อาจจะท้อบ้าง แต่ไม่เคยถอยครับ
การเทรดครั้งนี้ก็สนุกนะครับกราฟไปเป็นทางแบบเทรนใหญ่มาก แล้วก็ ลำบากในการเล่นมากๆนะครับรอบนี้ตามเทคนิคนี่คือดูไม่ได้เลยครับก็ขึ้นอย่างเดียว
ก็รู้สึกเสียวๆค่ะเสียวพอแตกนะไม่ได้เสียวอย่างอื่นนะคะก็รู้สึก สนุกค่ะได้เจอเพื่อนๆแบบหลายคนที่แบบเข้ามาเทรดด้วยกันแล้วก็มีแบบพวกแบบนักเทรดแบบมือใหม่อะไรเงี้ยที่แบบเพื่อนที่เข้ามาอะไรเงี้ยชวนเทรดก็แบบเทรดไปแค่อาทิตย์เดียวก็พอร์ตแบบติด1 ใน 3แล้วอะเวอร์มาก
ก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกต้องไหม ท่าที่เราใช้มันใช้ได้จริงไหม มันก็มีเสียวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็รอดมาได้ครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ
การเทรดซีซั่นนี้สนุกมากเลยครับบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่หรรษามาก เรียกว่าทองคำเนี่ยครับทำ new high ตลอดเวลาเลย ก็รู้สึกว่าว้าวุ่นแทบจะตลอดทั้งวันเลยครับผมกราฟนี่แบบพุ่งขึ้นตลอดเวลาเลยครับผม
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าล่าสุดก็มีรางวัลนะคะ Lucky Draw ก็ได้มาต่อให้เราจะเทรดแพ้คนอื่นนะคะ แต่ว่าเราก็มีรางวัลปลอบใจนะคะ ประมาณ 8,000 บาทได้ค่ะ ก็ดีค่ะ ได้เป็นทุนเอามาแข่งรอบหน้าค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับการแข่งขัน Miracle Trader Season 5 นะคะสำหรับใครที่อยากมาสนุกร่วมแข่งขันกับเรานะคะ เจอกันได้ในซีซั่นหน้าค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ที่จะมาเทรดในซีซั่นหน้ากับเรานะคะ ติดตามการสมัครแข่งขันนะคะ ได้ตาม QR code นะคะ หรือตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ